ขอบใจแม่วิแม่ซีเด้อ ทีมงานทุกคนอยู่ฝั่งไทย ขอขอบใจหลายๆ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีเด้อ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ
ในนี่มีบ่ โอ้ มันแห้งมันบ่อยู่นี่อ้าย แต่ถ้าทางหน้าน่ะบ่มีเลยแม่นบ่ จักแมตรนี่อ้าย 30 แมตรบ่ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเมิดสุผู้สุคนเนาะ บ่ว่าฝั่งลาว ฝั่งไทยและต่างประเทศ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับสาวดวงอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดยมาพบพ้อสาวดวงมื้อนี้ก็อยู่ดินใหม่แม่สาวดวงเนาะ โดยมื้อนี้ก็เข้ามาเบิ่งช่างเพิ่นมาเจาะน้ำเนาะมื้อนี้เนาะ ช่างเพิ่นก็หากะมาฮอดเนาะพี่น้องเนาะ โดยช่างเพิ่นสิเจาะน้ำให้แม่สาวดวงมื้อนี้ ตอนนี้ก็เพิ่นกำลังยามเบิ่งน้ำอยู่เนาะ ว่าบ่อนใดมีน้ำ บ่อนใดบ่มีเนาะ โดยไปติดตามรับชมนำกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดยตอนนี้เพิ่นก็ยามเบิ่งน้ำอยู่เนาะ บ่มีแม่นบ่ น้ำก็ทางหน้าแล้วก็ทางข้างบ่มีเนาะ มีแต่ทางหลังเพิ่นว่า น้องว่าแม่เหยียบน้ำนี่ลูก ในนี่มีบ่ โอ้ มันแห้งมันบ่อยู่นี่อ้าย แต่ถ้าทางหน้าน่ะบ่มีเลยแม่นบ่
มีแต่มันค่อย
โอ้ โดยมีแต่มันค่อยเนาะ
มันสิลอย
โดยเฮาก็จะเป็นได้เจาะทางหลังเนาะ โดย โดยอ้ายว่ามีในนี่ก็เจาะในนี่เลยเห็นได้ <laughs> โดย
ยามบ่เข้าคักเขาแน่ก็
โดย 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 แม่น
เฮาเฮ็ดแบบรับประกัน เพราะว่า
แม่น
บ่หลายบ่หยังก็ได้มาเฮ็ดใหม่
โดย โดย โอเค
เราเจาะตัวนี้เนาะ
โดย โดย
เอารถเขามา
อยากได้ทางหลังก็ยังได้อยู่เนาะ
มีอยู่แต่ว่ามันบ่แห้ง
แม่น ทั้งแม่เพิ่นว่าให้เจาะทางหน้า แต่ว่าน้ำบ่แห้งเนาะอ้ายเนาะ
แม่น
โดย
ที่ใส่มันก็สิบ่คุ้มใส่นะ
แม่น แม่น มันสิขาดๆ เขินๆ เนาะ แม่น โดย
บ่สะดวก
โดย โดย เนาะ
เอาทางหลังนี่แหละ
โดย โดย อ้ายมาแม่ลูกมา ทางนี้ก็รถถกดินทรายมาเลยเนาะมาส่งให้ป้านาง ดินทรายกับปูนกับหินเนาะ
ได้ผลบ่
โดย นักรถน้ำเพิ่นหากันมาส่งเนาะ จักเมตรนี่อ้าย30 เมตรบ่
ประมาณนี้แหละ
โอ้ โดย
ได้ขอเช่าได้ขอรถย้อมเอง ก็78
โอ้โดย
น้ำลาย บ่ฮอด30ยังบ่
เพื่อนน้องทงจะจอเท่าไหร่สะ
96บ่98
อืมโดย
น้ำลายนะ
คู่มันได้อันนี้ <laughs> คู่มันปลูกแล้วบ่ได้กิน
ฮะ มันบ่งามเนาะ
มันบ่งามแล้วก็เจ้าของก็บ่ได้อยู่แน่คนอยู่ใกล้กิน <laughs> ปลูกไว้ หับประกันจักปีนี่อ้าย
ใหม่นะ กันปีหนึ่ง
หับประกันปีหนึ่งเนาะ
แม่น
ถ้ามีปัญหานี่โทรหาได้เนาะ
โทรหาได้
โดย
แก้ให้ไหม
ทางอัน ผู้ใหญ่เพิ่นว่าแต่ถ้าบัตรเฮามีไฟฟ้าและอ้ายมานะให้ได้บ่ มาใส่ได้บ่
ลงได้บ่
โดย
ได้
แต่ถ้าเฮามีไฟฟ้าหั่นนะ
เอาจะลงได้เลยโทรหากันก็ได้
โดยโดย
ลองให้ซื้อลองให้พี่
โดย
เราจะเอาได้ลงได้ก่อนเลยก็ได้
โดย
แต่ว่าซื้อมาก็ลองให้เลยนะ
โดย
แบบนี้
บัดแรกจังว่ากันอีกเทื่อนึง <laughs> บัดได้ไพ่พุ่นแหละ
เพราะถ้าคอยซื้อแล้วเสียเครื่องท้องมันจะถือกว่า
โอ้โดยโดย
เพราะว่าเขาเคยซื้อข้าประจำนะ
แม่น
นะเรา เคยซื้อมันทำกินแพงเลยนะ
โดย เขาต้องได้ขุดก่อนเนาะเขาคิดว่ามาเลยซี่ลงเลยเด้
อันนั้น ห้องน้ำหมุนเวียนนะ
โอ้โดยโดย เพิ่นใส่มาสองถังเลยเนาะรดน้ำกัน ถังเฮามาก็มีแต่ถังแบบนี้เนาะถังสีน้อย ถังสีหดทานเฮาบ่มีถังเนาะบ่มีคุย ใส่ขู่เมื่อแล้วก็ ยืมแท่งปะนางมาใส่เนาะเพราะว่าปะนางเพิ่นก็ยังสิได้ขุดคุ้มละขั้วอยู่นะพี่น้องเนาะ โดย ก็มาใส่น้ำใส่น้ำกันเลยเนาะ ปูนเพิ่นก็มาแล้วหินก็มา โดยอันนี้กากระต๊อบน้อยเฮาเนาะบ่อนส่วนแดดเนาะ เดี๋ยวจักหน่อยสิพากันเฮ็ดหัวเนาะ ยังเตรียมเครื่องของให้เพิ่นอยู่เนาะโดย น้ำกับจอทางหน้าบ่มีเนาะจำเป็นต้องได้จอทางหลังเนาะ เพราะว่าเพิ่นยามเบิ่งน้ำแล้วมื้อเช้านี้น้ำบ่มีเลยเนาะ หมดสองข้างเลยเนาะมีแต่ทางหลัง
สบายดีเด้อบ่ได้ยินเด้อ มันค่านี่
เอาสบายดี
สบายดี
สาวเกษาสิไปไสน้อน่ะน้อ
หารอมันก่อน
หาเลาะเบิ่งก่อน <laughs>
ผู้เดียว
โดยตอนนี้เฮากะกำลังพากัน
ลูกมันก็ชามกปีแหละ
ขุดละขั่วอยู่เนาะ หากะขุดได้สองปองสามปองเนาะ
แม่น
หากะแซมละขั่วใส่นะ ฝักละสามบอน
แม่น
อันนั้นก็อยู่ในพุ่นเนาะ
ขี่เลยแล้ว
หันเดินน้ำกินเลย จะน่อยจะไปซื้อน้ำแข็งมาใส่ ใส่วักละสองบอกปอสองคุ้มแม่ สองเสาสามเสาหนนะวักหนึ่ง ไม่ละขวดทำกะสิหาเอาไม้เก่าเนาะ โดยตอนนี้แม่สะดวงกับคุดคุ้มเห็ดลักหัวอยู่เนาะ สะดวงกับห้างกันมาแต่ซื้อแนวกินเนาะมื้อเช้านี่ก็ ไปมุงหลังคาซอยเบาจะม่ำเนาะเล็กๆน้อยๆเนาะ มือสะดวงสั่นเนาะ ดีใจแทนแม่แม่เป็นอะไรแม่ได้น้ำเลยดีใจบ่
ดีใจ
ดีใจหลาย
ดีใจหลายเลยเนาะได้น้ำเลย ก็สิได้น้ำฮดกกอัน
โดย
หักลำไยก็มากี่โหด
โดย
เอามาปลูกเครื่องปลูกของกันยังมีน้ำฮดกันยังดีแหละ
โดย
ถ้าบ่มีน้ำฮดก็มันก็แห้งก็ตายยามแล้ง
โดย กาจ้างให้แม่ ขอบบุญขอบคุณแม่วิเนาะแล้วก็แม่ซี่ทีมงานทุกคนอยู่ฝั่งไทยเนาะที่เจาะน้ำให้แม่ในมื้อนี้เนาะโดย
โอ้ย ขอขอบใจแม่วิแม่ซีเด้อทีมงานทุกคนอยู่ฝั่งไทยขอขอบใจหลายๆ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ที่มาซอยลูกซอยหลานก็ให้ อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกคน
โดย
ก็เป็นห่มโพห่มไซให้ลูกให้หลาน ต่อไปอีกเด้อสาธุ
โดยกะเจาะน้ำแล้วกะ
แม่กะแม่ก็ดีใจหลายว่าก็บ่อยากเป็น
แม่เพิ่นสิเฮ็ดห้องน้ำให้เลยเนาะ
โอ้ย
ถ้าเจาะน้ำแล้วเนาะโดย ตอนนี้กะขุดละหัวไว้ฐานเนาะ
แม่ก็สิมาอยู่พี่แหละเที่ยวไปเที่ยวมา
โดย เฮาก็สิแซมละหัวเข้าให้มันถี่นะแม่เนาะ
โดย
ขุดคุมให้มันถี่ทั้ง แม่ผู้ใหญ่เพิ่นบอกให้ แซมละหัวใส่อีกเนาะเพราะว่ามันห่างโพ้นเนาะเฮาก็สิแซมให้มันถี่เนาะโดย สะดวงก็ดีใจหลายเนาะก็ดีใจแทนแม่นำเนาะก็
เล่นแม่ก็นอนหอดบ่หลับเมื่อคืนนี่ค่ะ
นอนบ่หลับอีก
แม่นอนบ่หลับอยู่แม่สิได้น้ำดีใจ
โอ้ ดีใจอยากได้น้ำแห้ง <laughs> โดย ก็ขอบบุญขอบคุณแม่วิเนาะขอบบุญขอบคุณแทนแม่สะดวงนั่นแหละเนาะโดยแม่วิแล้วก็แม่ซี่ทีมงานทุกคนอยู่ฝั่งไทยเนาะขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่เป็นห่มโพห่มไส้ให้ลูกให้หลานตลอดไปเนาะโดยเดินทางไปเหนือลงใต้ก็ขอให้ปลอดภัยเนาะให้มีแต่คนหักคนแพงเนาะโดย สะดวกก็ดีใจก็จนเว้าสีบ่ออกเลยเนาะโดย <laughs> โดย
เว้าก็ไปจักถึงได้แม่กะ ดีใจหลาย
น่าจะคุมเลยแม่ สะดวกกา
ลายคุ้มแล้วเหาะจะพูดเลยครับ
บ่มีขาตั้งกล้องเนาะพี่น้องมื้อนี้อันนั้นเนี่ยขาตั้งกล้องหักเนาะเพราะว่ามันอ่อนเนาะ ตอนเมื่อกี้เนี่ยสะดวงคุดได้3คุ้ม4คุ้มเลยเนาะบัดนี้ให้แม่สะดวงคุด ขาตั้งกล้องมันอ่อนนะมันหัก
แล้วก็คนเอาละหัวตัวนี้ แล้วก็มาซบใส่ ของอันตะนางเพิ่นสิเฮ็ดสิซื้อตะนางมาใส่
แม่ ปะนางนะบ่สิซื้อตะนางมาใส่
แม่นเพิ่นสิซื้อตะนางมาใส่เพิ่นสิให้เช้าดินแล้วเฮาก็
โอ้
คนเอาแล้วตัวนี้แล้วก็มาใส่มาแถมทาง้นี้แล้วก็แถมทางนั้น
โอ โดย
ทั้งที
เฮ็ดที่ได้ บ่ให้งัวเข้ากับแบ่เข้า <laughs>
บ้านสายบุญนี่บ่มีแบ่เด้
นี่คือกันแล้วว่าต่อไปเนาะว่าเพิ่นเลี้ยงพุ่นเนาะ ตอนนี้ก็ยามเที่ยงเที่ยงเนาะจะหน่อยสร้างเพิ่นก็พักผ่อนกินข้าวเนาะเฮาก็ได้ซื้อแนวกินมาแล้วเนาะโดย
โอ้บ่ได้มาเอาข้าวบ่
โทรบอกให้ป้านางอามาเลยเด้ ป้านางเพิ่นก็แก่แท่งมาเลยเนาะเพราะว่าเพิ่นสิขุดคุ้มเนาะ ขุดคุ้มพังละขัวเนาะ เฮ็ดเสาดินเนาะโดย เพิ่นก็สิขุดมื้อนี้เลยทางป้านางก็ ใครดอกเนาะดินมันก็บ่อยากแข็งปานใดนะแม่
อืม
สำหรับเฮาขุดละขัวได้ <laughs> แต่ถ้าขุดเลิกอะไรก็โอ้
ลักซ้อนบ่เลิกบ่ได้ก็ได้
พอดีเฮาขุดคุ้มละขัวเฮาตอกแล้วเฮาก็เฮ็ดประตูละขัวเลยได้มื้อนี้ได้
บ่แล้วแล้วมื้อนี้คำบ่มื้ออื่นอีก
บ่แล้วบ่มื้อนี้ บ่แล้วก็ให้มันแล้วเลยเป็นแนวใด
อื่นอีก
<laughs> อานนท์
เอาก็มาเฮ็ดนี่แหล้วเฮ็ดคู่มือให้มันแล้วพุ่นแหละเนาะ
โดย
เพื่อหาสิซ้อนสิแซ่เพื่อสิเฮ็ดประตูหัว สิเฮ็ดอัน นั้นน้ำอีก
เฮ็ดคอกน้ำเนาะ
เฮ็ดคอกน้ำอีก
ใส่กระแจไว้บัดเฮ็ดอันน่ะ จอน้ำแล้วเนาะแล้วก็เฮ็ดคอกมุงหลังคาคักแน่เนาะโดย ทางลุงแหล่ก็ บ่ได้มาเนาะมื้อนี้ อยู่เที่ยงบ่มีไผเผาเที่ยงเนาะมื้อเช้านี้เพิ่นไป
มุ่ง
มุงหลังคาซอยไอ้ม่ำบ่มื้อเช้านี้
แม่น
โอ้โดย
มาเบิดมันจะบ่มีผู้เผาเทียงอีกแล้ว
มาหมดก็บ่มีผู้เผาเที่ยงเนาะ
ข้าวคำชุกก็มาเลยปานางก็มา
โดย อานนท์ไปหลินตากแดดเลยบัดนี้ เดี๋ยวไปบอกสร้างเพิ่นพักผ่อนกินข้าวก่อนเนาะ จักหน่อยพักผ่อนกินข้าวเด้อซื้อแนวกินมาแหละ โดย โดยเนาะบัดนี้สะดวงกะสิได้จบคลิปเพียงเท่านี้เลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย สะดวงกะสิให้เพิ่นเจาะสร้างทางนั้นเนาะสะดวงกะสิมาขุดคุมละขัวซอยแม่เนาะ โดย ขุดคุ้มละขัวแล้วกะสิพากันตอกเนาะหาใหม่มาใส่ตื่มให้มันถี่เนาะ โดย เห็ดทางหน้าแล้วกะสิเห็ดประตูเนาะบัดนี้เนาะ ประตูปิดเปิดนี่แหละเนาะโดย วันนี้สะดวงขอโตวไปแล้วฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งให้สะดวงในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้สะดวงให้คลิปต่อไปเนาะโดยขอบคุณ FC สุขุสุขคนเนาะเบิ่งคลิปสะดวงแต่ต้นจนจบที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะขอให้ FC สุขุสุขคนซื้อได้ขายมาเนาะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะโดยคิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะโดยจากคลิปนี้สะดวงขอตัวไปแล้วกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีกะสิไปหาแต่งผ้าขาวผ้าน้ำสู่สร้างเพิ่นกินข้าวเที่ยงเนาะโดย